สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่รักทุกท่านค่ะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาดีๆ แบบนี้ที่ JKN 18 Top News กับเราสองคน พี่ยุ้ย ดรอารยา สาริกพุติ ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพค่ะ
และพี่เปิ้ลจารุณีสุขสวัสดิ์เดนช
กับรายการ Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ
Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ top top
หัวข้อที่เราจะนำมาพูดคุยกันวันนี้นะคะ ชื่อ ควบคุมน้ำหนักล้างพิษ ช่วยระบายด้วยสมุนไพรจีนผสมสมุนไพรปัญจขันธ์ค่ะ <laughs> คุณผู้ชม โอ้โห
ใช่
ยังไงคะเนี่ยมันถึงได้หัวข้อยาวขนาดนี้นี่ช่วยกรุณาสรุปให้ฟังทีนะคะ
ก็เรื่องราววันนี้ค่ะทั้งน่าสนใจแล้วก็น่าตื่นตาตื่นใจแล้วก็มีความ ร่วมสมัยค่ะเพราะว่าปัจจุบันนี้โลกของเราอ่ะเต็มไปด้วยสารพิษซึ่งมาจากทุกทิศทุกทางค่ะยุ้ยคิดว่าตอนนี้ร่างกายเราทุกคนนะคะในโลกปัจจุบันนี้เต็มไปด้วยสารพิษสะสมค่ะซึ่งมันจะเหมือนระเบิดเวลาเนี่ยรออยู่ในตัวเราพร้อมจะระเบิดวันไหนก็ไม่รู้ตรงไหนก็ยังไม่รู้เลยเพราะว่ามันจะก่ออันตรายกับร่างกายให้เราวันไหนก็ได้อยู่ที่ว่ามันไปสะสมอยู่ที่อวัยวะไหนพี่เปิ้ล
ค่ะก็แล้วแต่ร่างกายของแต่ละคนนะคะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะคุณผู้ชมคะคือสารพิษที่เราสะสมเข้าไปในร่างกายแล้วเนี่ยค่ะคือมันมากขึ้นมากขึ้นทุกวันเพราะว่าอย่างที่ดร.บอกนะคะมันทั่ว รอบตัวไปหมดนะคะอาหารการกินก็ต้องรีบต้องเร่งแล้วมันก็จะเป็นแบบแปรรูปมาแล้วหลายขั้นตอนไม่รู้อะไรบ้างไม่รู้วิธีการที่เขาทำมาทำยังไงบ้างนะคะหรือไม่พอจะหายใจเข้าไปก็มีฝุ่น
ใช่ ที่ไม่ได้อยู่ในหน้าหนาว
ต่างๆ นะคะคือโอ้ตายละค่ะอาหารเราก็ต้องพึ่งวิถีชีวิตก็ต้องพึ่งอาหารสำเร็จรูปนะคะแล้วเราก็
<laughs>
จะอ้วน
อ้วนขึ้นเรื่อยๆ
ขึ้นเรื่อยๆแล้วก็อ้วนแบบไม่ใช่แบบแต่งตึงแล้วสดใสแบบเมื่อก่อนนะคะอ้วนอ่อนเพลียค่ะอ้วนป่วยเดี๋ยวนี้นะคะมันกลายเป็นอย่างนั้นค่ะก็เราจะมาเริ่มตรงไหนกันดีคะ
เริ่มที่พี่เปิ้ลพูดว่าเดี๋ยวนี้เราสะสมสารพิษไม่พอเรายังอ้วนง่ายขึ้นแล้วก็ไม่ได้อ้วนน่ารักเป็นสีชมพูอารมณ์ดีเรากลายเป็น
อ้วนอ่อนเพลียค่ะ
อ้วนอ่อนเพลียอารมณ์แปรปรวนไปอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้วการลดน้ำหนักเองมีหลายวิธีการแล้วก็หลากหลายวิธีการและหลากหลายหลักการแต่นักวิทยาศาสตร์ทุกหลักการได้พิสูจน์เหมือนกันเลยค่ะว่าการลดน้ำหนักอย่างเดียวที่ไม่มีการล้างพิษควบคุมไปด้วยเนี่ยสุดท้ายน้ำหนักเราจะกลับมาที่เดิมค่ะค่อยๆกลับมาเพราะว่าสารพิษเนี่ยพี่เปิ้ลมันจะถูกสะสมในเซลล์ไขมัน แล้วร่างกายเรารู้อยู่แล้วมันฉลาดระดับหนึ่งว่า ถ้าเซลล์ไขมันโดนสลายไอ้ตัวสารพิษจะถูกปล่อยออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่สารพิษเยอะเนี่ยจะสลายไขมันยากมากลดน้ำหนักยากมาก
ค่ะ
เพราะว่า ร่างกายจะอ้วนขึ้นเรื่อยๆเพื่อให้มีไขมันมากขึ้นจะได้เตรียมที่เก็บสารพิษเยอะๆไม่ให้มันมาท่วมเลือดอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นลดน้ำหนักก็เลยต้องคู่ไปกับการล้างพิษส่วนการระบายเนี่ยตามศาสตร์การแพทย์แผนจีนลำไส้ใหญ่สำคัญที่สุดคนจีนบอกว่าต้องกินดีและถ่ายดีกินดีและถ่ายดีอย่างนี้
ค่ะ แหมแต่คุณยุ้ยคะคือสำหรับคนที่เขาถ่ายดีถ่ายเป็นปกติเขาก็จะไม่มีทางเข้าใจเลยนะคะว่าก็
อย่างพี่เปิ้ลนี่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยมีปัญหาแล้ว
เกิดอุบัติเหตุค่ะแล้วเราก็ บางทีถึง1เดือนเลยนะคะถ้าเราไม่ได้พยายามเอาจริงเอาจังเนี่ยเดือนหนึ่งไม่ถ่ายคนเราจะอยู่ได้ยังไงนี่ถามดรเลยค่ะว่าถ้าเรา ถ่ายไม่ออกหรือเกิดเหตุการณ์อย่างพี่อย่างเงี้ยคือระบบขับถ่ายเสียอย่างเงี้ย มันจะเกิดอะไรขึ้นคะ
ศาสตร์การแพทย์แผนจีนนะคะเขาบอกให้ยุ้ยท่องว่าลำไส้ใหญ่ผิวหนังกับปอดเป็นอวัยวะเดียวกันถ้าขับถ่ายไม่ดีผิวไม่สวยทำให้บางคนเป็นสิวเรื้อรังหรือหน้าเป็นผื่นค่ะ ผิวไม่เรียบหน้าไม่เรียบเป็นภูมิแพ้และเป็นแบบรักษาไม่หายด้วยดังนั้นเวลาที่เรามาสอนเวชศาสตร์ชะลอวัยหรือทำงานในเรื่องของแพทย์ทางร่วมเนี่ยถ้ามีคนไข้ภูมิแพ้หรือแพ้ภูมิตัวเองเนี่ยถ้าเวชศาสตร์ชะลอวัยเราจะสอนให้นักศึกษาไปรักษาคนไข้ที่ลำไส้ก่อนเลยแล้วก็จัดการกับระบบขับถ่ายก่อนค่ะคนไข้บางรายเนี่ยพอระบบขับถ่ายทำงานเป็นปกติอยู่ๆสิวหายภูมิแพ้หายน้ำหนักลด ผิวสวยหน้าใสเด้งเลย
นะคะพูดแค่เรื่องลำไส้นี่เข้าประเด็นหมดเลยนะคะเนี่ยดร.พูดเนี่ยนะคะเดี๋ยวก่อน ควบคุมน้ำหนักล้างพิษช่วยระบายด้วยตัวนี้ค่ะเขาเรียกชาสมุนไพรจีน ผสมสมุนไพรปัญจขันธ์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะซึ่งอยู่ในสูตรนี่เราแกะจากข้างในมาเป็นซองแบบนี้นะคะ
ชนกันไหมพี่
ค่ะนี่เราก็ชงเป็นแก้วมาดื่มทุกครั้งเลยนะคะคือซองนี้แหละค่ะแต่จริงๆไม่ใช่ชา
ไม่ใช่ชาไม่มีชาเลยในนี้
นะคะ เป็นสมุนไพรจีนผสมสมุนไพรปัญจขันธ์นะคะซึ่งรวมอยู่ในสูตรของเครื่องดื่มชง OB ตัวนี้ OB ที่คนไทยทำเรียกว่าชา OB ก็คุณยุ้ยอธิบายให้คุณผู้ชมฟังเพิ่มเติมถึงตัวสมุนไพรปัญจขันธ์เพิ่มเติมอีกสักนิดนะคะ
ค่ะ สมุนไพรปัญจขันธ์มีอีกชื่อหนึ่งว่าเจียวกุหลานหรือสมใต้ค่ะเวชศาสตร์ชะลอวัยเจียวกุหลานเป็นสมุนไพรอยู่ในกลุ่มต้านอักเสบค่ะแล้วก็อยู่ในกลุ่มสมุนไพรปรับสมดุลจิตใจค่ะดื่มแล้วทำให้คลายเครียดแล้วก็ทนต่อการเปลี่ยนแปลงต่างๆไม่ว่าจะมาจากภายนอกหรือภายในร่างกาย ทางสมุนไพรกลุ่มนี้ที่เรียกว่าทำให้เราปรับตัวได้เนี่ยเราเรียกว่ากลุ่ม Adaptogenic Herbs หรือว่าสมุนไพรปรับสมดุลแล้วก็ถูกแนะนำ และใช้ได้ดีมากและมีงานวิจัยในคนไข้ที่เป็นโรคต่อมหมวกไตอ่อนแรงซึมเศร้าหมดแรงไม่สดชื่นไม่มีชีวิตชีวาแล้วก็สังกตายได้ด้วย
โอ้โหสังกตายอันนี้สำคัญเลยนะคะเพราะเดี๋ยวนี้หลายๆคนเป็นนะคะน่าสนใจนะคะเพราะว่าเราเคยจัดในตอนที่ผ่านๆมาถึงเรื่องโรคต่อมหมวกไตอ่อนแรงมาแล้วเป็นโรคที่ ทำให้เรารู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิต สังกตายไม่อยากทำอะไรไม่อยากขยับตัวบางคนถึงกับไม่อยากอยู่ด้วยซ้ำนะคะ การ จากต่อมหมวกไตของเราอ่อนแรงเนี่ย ไม่สามารถที่จะผลิตฮอร์โมนเขาเรียกสเตียรอยด์
ค่ะเป็นคอร์ติซอลใช่
ได้ นะคะคือมันเป็นสเตียรอยด์ธรรมชาติเนี่ย
ค่ะ
ผลิตออกมาได้ไม่เพียงพอ ก็คุณยุ้ยขยายความฮอร์โมนตัวนี้เพิ่มเติมให้ฟังอีกสักนิดเถอะค่ะค่ะ
ฮอร์โมนที่พี่เปิ้ลพูดถึงมีชื่อว่าคอร์ติซอลค่ะเป็นฮอร์โมนที่ทำให้เราอยากมีชีวิตอยู่ค่ะแล้วก็มีชีวิตชีวาแล้วก็เป็นฮอร์โมนที่ทำให้เกิดปฏิกิริยาสู้หรือหนีคราวนี้เจียวกูหลานเนี่ยหรือสมุนไพรปัญจขันธ์และสมุนไพรอีกตัวนึงก็คือโสมเกาหลีมีงานวิจัยว่ามีคุณสมบัติบางอย่างเหมือนสเตียรอยด์ฮอร์โมนแต่ไม่ใช่สเตียรอยด์มันก็เลยต้านอักเสบได้แล้วก็เลยมาทดแทนสเตียรอยด์ที่ร่างกายเราผลิตได้ไม่เพียงพอได้อย่างปลอดภัยค่ะมากไปกว่านั้นเจียวกุหลานมีสารเคมีในพืชในกลุ่มซาโปนินหลายชนิดที่มีชื่อว่าจีพิโนไซด์ค่ะซึ่งมีคุณสมบัติในการต้านมะเร็งอย่างเยี่ยมยอดและมีงานวิจัยในมะเร็งหลายชนิดมากมีงานวิจัยเจียวกุหลานลด
มี
LDL เพิ่ม HDL ค่ะบำรุงหัวใจยับยั้งการเกาะตัวของเกล็ดเลือดก็เลยทำให้ป้องกันโรคหัวใจได้ด้วยแล้วอย่างที่พี่วันบอกว่ามันไม่ได้มาตัวเดียวแหละซองเขียวเนี่ยมันมีทั้งหมด9ตัวค่ะ
ค่ะถ้าเราได้ล้างพิษก่อนแล้วเราจะทานสารอาหารตัวอื่นๆมันก็ได้ผล
ที่สำคัญยุ้ยชอบที่มันปรับสมดุลร่างกายและจิตใจเราไม่เครียด
เต็มที่ ค่ะค่ะคุณผู้ชมคะถ้าสนใจเรื่องราวที่เราพูดคุยกันแล้วก็สนใจผลิตภัณฑ์สอบถามเข้ามาได้เลยที่ LINE @TopShopping หรือตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะเดี๋ยวเรากลับมาพบกันในช่วงเบรกที่2กับเรื่องสำคัญที่รออยู่อีกนะคะสักครู่เดียวค่ะ
Top Health Story Tip สมุนไพรปรับสมดุลร่างกายและจิตใจ ใช้ได้ดีอย่างมาก ในคนที่เป็นโรคต่อมหมวกไตอ่อนแรง ซึมเศร้า หมดแรง ไม่สดชื่น ไม่มีชีวิตชีวา รู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิต ไม่อยากทำอะไร บางครั้งถึงขั้นไม่อยากมีชีวิตอยู่ อาจจะเกิดจากต่อมหมวกไตอ่อนแรง ไม่สามารถผลิตสเตียรอยด์ฮอร์โมนโดยธรรมชาติได้เพียงพอ